นะครับ ดูครับ ดูคุณเหลนผมซดต้มปลากระสูบครับ โอ้ย เป็นแต่แซ่บแต่ว่าปลาจิโจนะครับลาบปลาครับลาบปลากระสูบแซ่บๆครับ มามามาอืมเดี๋ยวแซ่บแต่ว่า กินด้วยกินด้วย มา
น้ำปลา น้ำปลาแดก
กินด้วยกินด้วย นั่น โอ้ย ถ่ายวีโอได้เหล่าเขาพูนไปพูนมันยังจะเห็นมานั่งตักมันจะเห็นบ่นี่
มาพี่ มาพี่
มันจะเห็นบ่นี่จังซี่บ่เห็นกันเด้อ
มา
<laughs> ไปไปนั่งชดไป
พี่มาซดน้ำ
ไปไปนั่งชดอยู่โน้นโอ้ยบ่อยากเข้ากล้องจะบ่ว้ายเนาะดูครับดูดูดูคุณเหลนผมครับอ่ะ <laughs> มันเผ็ดนี่มันเผ็ดกินด้วยมันเผ็ดอืม
พี่มาซดน้ำ
ไปซื้อน้ำไปไปเร็วโอ้ยเนาะดูครับย้อนแสงด้วยนี่ครับ มันถ่ายยากอย่างนี้แหละอืมดีนะที่ไม่มือจับมือทำครับอ่ะอ่ะชดชดชดไหนอ่ะอันนี้มันเผ็ดนะเนี่ย
พี่
เอานี้ดีกว่า
มาซดพี่มานั่ง
อ่ะ ชดมากอุ้ย
เปียกตะลายเปียก
อือหืออร่อยไหมอีกทีอืม
พี่มานั่งพี่มานั่งพี่
โอ้ยตัววุ่นวาย <laughs> ตัววุ่นวายครับดูดูจะสดเองเนี่ยดูดู
อืออืม
อ่ะชดชดชดเร็วชดอร่อยไหมอืมข้าวใส่ด้วยข้าวใส่ด้วย
แซ่บ
ครับลาบปลาแซ่บๆครับโอ้ยนั่งผิดที่ผิดทางย้อนเสียง
เอา
ยับก่อนยับก่อน
เอาเขานั่นเอาเขานั่น
ยับไงก็หนีไม่พ้นครับ
อืม
ว่าแสงแดดยามเช้าครับครับนี่นะครับ
ก็ยัดเอาผักที่ล่ะ
ดูดูสดเองด้วยดูดิจอมป่วนของเรานะครับโอ้ยเอามือจิ้มไหมล่ะอืมสดเอาตัวเออนั่นแหละอืม
อย่าไปอยู่ แซ่บพัฒนาเสียง
แซ่บแซ่บเลยแซ่บแซ่บเลยค่ะ
เสียงพูดแซ่บคัก
<laughs> ต้องยื่นไปไกลเลย <laughs> สมน้ำหนักบ่
อืม อืม
กลับกันครับบ๊ายบายครับนะครับ
อ่ะ